ถึงแล้วกับพ่อนิ่มนะคะ ตอนนี้ก็รถก็ยังไม่ได้ยกนะคะ ของเยอะอยู่นะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ FC นะคะ
เก็บโลดจ้ะหั่นน่ะ
เอาอะไรพ่อ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เอาผ้าบ่พ่อ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ เดี๋ยวยายจะไปทยอยเก็บของลงมา
มันมีอยู่ได้ผ้าห่มผ้าอะไรยายสมอนก็เยอะแยะ
เอาไปลองตรงไหนแม่
ลองหัวมันนั่นแหล้ว
หัวไหน
ข้างบนนั่นแหละ
ผ้าเหรอ อันนี้ได้บอ
เดี๋ยวก็มัดอีกรอบ
เดี๋ยวก่อนนะพ่อ เอานี่บอกเอานี่ได้บอ ไปเอามาให้มันลงคืน ได้ป่ะนี่
โอ้ยผ้างามก็สิเอามืออยู่แล้วผ้าเจ้านั่นน่ะ เอามือเห็นยังของมัน
ผ้าเช็ดเท้าเนาะ
โอ้ย
โฟมมันไม่อยู่ใช่ไหมพ่อมันแตก เอาผ้าเลย เอาโฟมออกเลย หาสกอตเทปมันอะไรแตะปิดฝามันไว้บ่ให้ฝามันเปิดนะแม่
เออไม่ได้บอกสะกด
มันต้องปิด
เดี๋ยวนั่นละมัดอีกรอบนึงแล้วนั้น
ไม่ปิดฝามันเปิดกลัวฝามันเปิดนะเวลาเราวิ่ง
มีอยู่บ่
มีแล้วเหลือแล้ว
มันน่าสกอตเทปไอ้เสือนี่มันหมดแล้วบ่นี่นะมันจังได
ไม่เป็นไรหมดแล้วไหนตรงไหน หมดแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านนอกอยู่เดี๋ยวค่อยซื้อมา เอออันนี้ได้อยู่
ใครว่ามันหมดตาเจ้าก็ไม่ได้ดูเลยล่ะ
ได้ก็เห็นลูก
พ่อเอาหนึ่งพ่อปิดไปเลย ปิดประตูมันอ้อมมาแล้วค่อยแกะเอา นี่มีดอยู่บ่ยาย
นี่
เอามามีดแล้วเสียไปตัด มีดก็ได้ ปิดไว้เลยเดี๋ยวประตูมันอ้า อันนี้อะไรกล้องหน้ากล้องหลังบ่ แม่อ้อพ่อเปาเดินทางสาย วนไปครับสวัสดีค่ะคุณสมบัตินะคะ กล้องหน้าจ้องหลังเจ้าน่ะไม่ได้เนาะยายหมอนเนาะ
ไลฟ์สดนะกล้องหน้ากล้องหลังได้แต่ทำคลิปน่ะไม่ได้แม่
ก็เลยทำแบบนี้เหมือนกันเลย
นะ
ก็เลยเอาแบบนี้เลยเนาะ
ค่ะ เพราะว่า ทำคลิปนะมันกลับกล้องไม่ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC นะคะ เดี๋ยวยายก็จะเก็บของรอนะคะ
เท่าเอ้ย หมาอ้วนหมาเท่าหมาจ่อยนะ
แม่ไปปิ้งไว้บันไดนี่
ไม่หยัง
เอาไปปิ้งขางไปเย็นก็ได้หรือจะเอารถขึ้นก่อน
เอาไว้หันละเดี๋ยวคอยไปค้นคอยเอารถขึ้นวันนี้ เดี๋ยวให้เราลงมาก่อน
เชิญ
มาเรา
ยายกลัวมันแตกยายก็เลยเอาออก ยายมันแตก ถอยก็เลยเชียวใส่รถ
แล้วแต่เจ้าดอกมันจะสิแตกคำเขาติดไปเบิดเลย
ใส่รถเจ้าแล้วมันยังนิ่ม
นี่แหละเชื้อไส้นี่นี่แหละ
เออเอาไปใส่เลย
ที่แม่ เลือกมาช็อกโกแลตออกไม่นานนะมันจะละลายถึงเบิดบอก
พ่อบ่
เดี๋ยวเขาคอยไปแกะกินนี้กกอกก็ได้เอาไว้แน่นานแล้วมันเย็นอยู่เนาะ
โทรศัพท์พี่บอก
นี่แม่ออกก็ได้เนาะแม่เนาะ ช็อกโกแลตอยู่ในตู้เย็นน่ะนะ เดี๋ยวเขาไปแกะอยู่กกอกกินอยู่กกอกคุณ
เขาจับไปตรง
กลัวมันแตกเขาก็เลยมาไว้ในนี้
เอาหน่อย คนขามันออกเนาะจ้างออก
เอาขามันสองอันบ่แม่แม่ที่เป็นแผ่นแม่ยกได้เลยเหรอ
จ้างมันมาเลยบอก
นอนเราเหมือนไปเที่ยวนั้นบอก
โอ้เสียงเหรอบอก แล้วปิดท้ายได้มันหรอ
ปิดได้ปิดได้แม่
ปิดนี่มันบอก
เออ เออได้แล้วนั่นเออ
แต่ว่าเอาไอ้นั่นมาเอาผ้ามา
เอาฟองน้ำ
ไม่ค่อยจะมันติดรถเจ้านี่เหรอติดตู้เย็นเจ้าเหรอนะ
นี่แหละเอาฟองน้ำ
เอามา นึกว่าจะมัด
ยานแม่
ตั้งแล้วไม่พอดีนะ
สองข้าวว่า
ขามันหงกลงมันทำก่อน
ทีนี้เขาเก็บของยอนใส่ยอนใส่มันนี่เอา
พับขึ้นตาม
ฮะ ขามันบ่เป็นหยังแม่
มันเป็นยังเราเขาจะเอามาติดกับอันนี้นะเอาตู้เข้าไปโลดอันนี้
ขามันบ่เป็นหยัง
ติดกับตู้เย็นก็เป็นยัง
เอามาอีกก็ได้นะเอาหนุนทั้งหัวทั้งฝุ่นทั้งฝุ่น ดันกับมาติดโลด มันมามาดอกแม่มันมาบ่ถึง ต้องนอนโต้มลง
นอนแบบไหน
เอานอนลงแม่
ดึงไปยิ่งมาดึงไปตก ยกออกมาปิด
จุ่มลงเลย
มันเอาเข้ามาบ่ได้ มันไปแค่นั้นก็ มันติดแล้ว ไม่ต้องเอาไปห้องก็ได้มันบ่ถึง
ไม่ต้องเอาไปห้องรถเอาผ้าพุ่นเลยมาเสิร์ฟอันนี้
มันไปบ่ถึงดอกพ่อ
นิดเดียว โอเคแล้วล่ะไปไม่ถึงมันล็อกไว้ละ
มันดูพวกนั้นที่มันมองหัวข้างหน้านั่นนะ
มาถึงเดี๋ยวบางคนที่เอาทบใส่นี่กัน
แค่นั้นเลยเดี๋ยวปิวใส่เขาเด้อ
เมื่อปีดอกมันแน่น
ทั้งนี้มันบ่ถึง
เอาของมาใส่ เอาของยายสมอนมาใส่วันนี้
ทางไงมันก็ไม่ถึง เดี๋ยวรักเสื้อผ้าลูกมาใส่มัน เดี๋ยวย้อนลงเดี๋ยวละน้อยเดี๋ยวละน้อยก่อนมันหลาย
นี่ยังกระสอบอันนี้เอาใส่เลยบ่นุ่มมันนี่นะ ยายเอาใส่เลยเหรอวันนี้
บ่อันนั้นเอาใส่แล้วจะบ่ทันไหนมา
โอ้เอาไหมหางมามัดสก่อนสั่น
นี่เอาตัวนี้ลงก่อนแม่หรือจะเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นแหละลงก่อนเพราะมันเป็นหมอก
มา หมอก็เอามารถนี่อยู่บ่
พูดเอาไปทั้งหัวอีก่อนเอาไปทั้งหัว
เนี่ยมัด มัน ก็ออกดอกนะขอนอนลงเลย
พูดเอาไปหมองมุมๆนะแม่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้มันลงตัวนี้เสียล่างไปใส่
มุมดีนะ เอามา
แม่เอาแก้วน้ำไปใช้เนี่ย แม่ใช้แก้วน้ำใช้ไหนเนี่ย เอาเนี่ยไปใส่เงื่อนเจ้า
22 ออนบ่
บุ้ง
แม่นอยู่ดอก
ล้างน้ำเอานั่นล้างนี่เลยน้ำพักเอา
ไม่ล้างก็ได้ โอ้ยมาอยู่นั่นนั่นก็เฮาแท้
เอาเนี่ยไปใส่กรอบๆ
โอ้เอาไว้สักก่อนเอาของสำคัญสักก็ขึ้นนะ อันนี้ก็น่าจะพอดีมั้งเนาะ
เอาเขาได้ไหม
ได้ดี พอดีเลยยายเอ้ย ใส่ได้อีกอยู่ อันนี้เดี๋ยวพอห้องน้ำทำได้ปะ โอ้เราออกสุดตัว
ที่นอนสาวไปน้ำสีส้มๆนั่นน่ะมาตรวจมันเรียบร้อยแล้ว
เออใส่หูก็ได้ที่นอนเด้บัดนี้
ที่นอนเอาใส่รถเลยน้ำของ
นั่นล่ะ
อันนี้มือแม่มันสิ FC จ๋าบ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ130ท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้ะ